อาจารย์โอ้โหนี่ไงพอลงตรงกลางปุ๊บนะขามันก็จะขาดออกไปเลยตั้งแต่แรกนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะมาพบกับเกสอีกแล้วนะคะวู้ฮู้วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะเย้ มาอยู่กันนะคะในด่าน Broken Bone นั่นเองเป็นด่านที่เราจะต้องกระโดดลงไปที่หน้าผานะคะเพื่อให้กระดูกเราเนี่ยหักออกไปเรื่อยๆแล้วเราจะได้คะแนนเยอะๆๆๆๆขึ้นไปเลยนะคะโอเคตอนนี้นะเกดอยู่ที่ลำดับที่9นั่นเองแล้วก็เกดเล่นมาได้ลองเล่นดูสักพักหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวเกดจะลองเล่นแบบเริ่มต้นให้ดูกันเลยแล้วกันนะคะ ชื่อว่า Ski Slope นะคะโอเคเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นสกีแบบนี้เนอะแล้วเราก็กระโดดลงไปตรงนี้ค่ะแล้วแขนมันจะค่อยๆหักเอือเอือเอือคนรับได้ไม่ไหวแล้วเจ็บโอ๊ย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 เจ็บมากเลยโอเคคะแนนมันก็จะขึ้นด้านข้างนะคะแล้วก็จะมีเงินด้วยเพิ่มเติมให้กับเราเนี่ยค่อนข้างเยอะมากพอสมควรเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเก็บสะสมคะแนนได้เนี่ยเราก็สามารถซื้อด่านต่อไปได้นะคะซึ่งด่าน Hell Hole เนี่ยด่านต่อไปที่เกดต้องซื้อเนี่ยต้องใช้เงินถึง 5,500 เลยทีเดียวงั้นเดี๋ยวคราวนี้นะคะเราจะมาค่อยๆเก็บตังค์เพื่อให้ได้ Hell Hole กันเรามาลองเล่นด่านที่2กันดูนะคะ Mudslide นะคะไป Mudslide โอ๊ยเป็นยังไงอะน่าจะเป็นก้อนๆไหมนี่ไงจริงด้วยเป็นก้อนๆนะคะเป็นมัดๆวู้ฮู้อาจจะ ใจด้วยใจด้วยไอ้ตายแล้วตายแล้วตายตายตาย โอ้โห10กระดูกหักไป17ท่อนนะคะ โอ้ อลังการมากเดี๋ยวดูซิว่าเงินได้ขึ้นมาเป็น400กว่าเลยทีเดียว โอเคด่านต่อไปนะคะชื่อว่า Iron Cliff นะคะหรือว่าน่าจะเป็นเหวเหล็กหรือเปล่านะคะไปละ Iron โอ้มันน่ากลัวเหมือนกันนะดูดิ วู้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตอนนี้นะคะไปแล้วไปแล้วโอ้โหกระดูกหักไปเยอะมากเยอะมาก20 22 23โอ้โหแย่แล้วแย่แล้ว30แล้ว35 36โอ้โหเรียบร้อยนะคะแล้วก็พอลงมาที่พื้นเนี่ยมันจะตายนั่นเองงั้นเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยนะคะเย้ อันต่อไปนั่นก็คือนี่นะคะ Grassy Well ไป Grassy Verge ว้าวโอ้โหโอ้ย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 มันเป็นทางตรงอะนะมันจะหักยังไงวะเนี่ยอันนี้ไม่น่า work เท่าหรอมั้งไม่น่า work เท่านะโอ้โหโอ้โหโอ้โห ก็น้อยกว่าอยู่ดีนะเดี๋ยวเกจะลองอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันมันอาจจะโอเคก็ได้นะคะไปลองย่าอีกรอบหนึ่ง grassy อีกรอบหนึ่งนะคะ คลิกไปที่ grassy นะคะ ไปแล้วก็ลองกระโดดดูด้านข้างดู เพราะจากที่มองจากตรงนี้เนี่ยกระโดดด้านข้างนี่มันน่าจะมีอะไรเยอะกว่าหรือเปล่า ฝั่งนู้นเดี๋ยวลองครั้งต่อไปแล้วกันวุบ
โอ้ยตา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 ยแต่พี่ลิงบอกเลยว่าพี่ลิงหน้าแตกอยู่แตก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 ก็จะแตกแตก
โอ้ยตัวติดตัวติดโอ้ยติดอย่างนี้ทำไงอ่ะโอ้โหโอ้โหติดอย่างนี้ทำไงติดอย่างนี้ทำไงโอ้ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วโอ้โหได้เยอะเลยนะคะ เราต้องลงให้ตรงกับจุดด้วยเนาะเราถึงจะได้เยอะนะคะ35เลยทีเดียวนะโอเคเดี๋ยวเกดลองไปเดินทางขวามือสุดดูบ้างดีกว่า ดูว่ามันจะได้คะแนนเยอะไหมนะคะโอเคไป grassy เหมือนเดิมนะคะคลิก grassy เลยไปแล้วก็ไปทางขวามือเมื่อกี้เราไปตรงกลางแล้วก็ทางซ้ายเรียบร้อยแล้วนะโอ้โหไป เฮ้ยจะไป อันนี้มันเป็นเนินด้วยนะมันเหมือนเป็นเนินเอาไม่ขยับไม่ขยับอย่าหยุดสิลูกนี่ไงค่อยๆไหลไหลไหลอ่ะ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 ใจแดงแดงแดง มันค่อยๆกระทึกกระทึกไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนว่าทางขวามือเนี่ยจะได้น้อยนะเนี่ยดูสิมันค่อยๆกันไหลไหลแบบว่าช้าๆไปนะมันไม่ค่อยโอเคนะคะดูสิโอ๊ยโอ้โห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 ไปแล้วไปแล้วนี่ไงเห็นไหมช้าอีกแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเหมือนโอ้ยขา อุ้ยเมื่อกี้เห็นปะ ขาของเกดนะคะหลุดออกไปสองข้างดังฟึด น่ากลัวมาก น่ากลัวมากตอนนี้มี900แล้วนะงั้นเดี๋ยวเราไปที่อันต่อไปเลยแล้วกันนะคะ Volcanic นะคะโอเคปะ Volcanic Age เราลองตรงขวาสุดก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาตรงกลางอู้อันนี้ก็แปลกๆนะมีเพื่อนล่วงลงไปด้วยไปแล้วโอ้โหโอ้โหติดติดโอ้โหอันนี้เรามาทางขวานะคะแล้วก็เดี๋ยวไปตรงกลางแล้วก็เดี๋ยวลองไปริมซ้ายดูนะคะอันนี้จะได้เยอะไหมคิดว่าเงินน่าจะได้เยอะกว่ามั้งโอ้โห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 ทำไงอะทีเนี้ย นี่ไงตายคาหินด้านบนยังไม่ทันจะร่วงลงไปทางด้านล่างเลยนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงกลางดูเอาเป็น Volcanic Age เหมือนเดิมแล้วกันนะคะไปแล้วก็ลงตรงกลาง
สวัสดีนะนายหัวแดงไปด้วยวู้
โอ้โห ขาสองข้างหลุดไปนะแล้วก็แขนก็หักไปหนึ่งอันด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะเจ็บมาก
ใช่พี่ลิงบอกเลยว่ามันเจ็บแต่ว่าเกตพี่ลิงอยากให้ได้ถึง50เลยอะ
เดี๋ยวนะตอนนี้เนี่ย40แล้วนะคะมีโอกาสได้อยู่50แล้วโอ้โห เราก็คิดว่าน่าจะตัวค้างอยู่ตรงนี้หรือเปล่า โอเคน่าจะค้างอยู่ตรงนี้มั้งเฮ้ยไปแล้ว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 โอ้โห60เลยนะ60แล้วนะ60แล้ว70 70 70ไหม70 70ไหม มันไม่น่าจะถึง70ได้โอเค67โหเยอะที่สุด เยอะที่สุดที่ทำมากันเลยทีเดียวนะคะเยอะมากโอเคเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวลองไปทางซ้ายมือดูบ้างโอเคเมื่อกี้เราไปขวากลางเนาะไปค่ะด่าน Volcanic Age ทางซ้ายมือ
แพลิงคิดว่าน่าจะไม่โอเคเท่าตรงกลางนะเกต
ลองดูลองดูได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะลองดูนะคะ
โอ๊ยแต่
เนี่ยเราจะกลิ้งลงพื้นละ โอ้โห อันนี้ไม่น่าได้เยอะ จริงด้วยนะคะ ด่านนี้เนี่ยตรงกลางถึงจะได้เยอะนั่นเอง อู้ นี่ไง 14 เองนะคะ ไม่เยอะเลย ไปค่ะ งั้นเดี๋ยวเรารอดู ว่าทางด้านในมีอะไรให้เราอีกเนาะ เราต้องเก็บตังค์ถึง 5,500 นะคะ ถึงจะซื้อตรงนี้ได้ ส่วนอันนี้เนี่ยคืออะไร Basic Map Vintage Map อ๋อ นี่ไง ก็คืออันนี้ Basic นะคะ ต้องทำให้ถึง Black Drop แล้วก็มันก็จะไล่ไล่ไปเรื่อยๆเนาะ ที่มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นมากด้วยนั่นเองนะคะ โอเค ไม่เป็นไร พอ Hell Hole เราก็ต้องเก็บตังค์ให้ครบ 5,500 ตอนนี้เก็บเพิ่ง 1,100 เอ้ย 1,282 นะคะ Random Spawn นี่อาจจะ Random ได้แค่ 5 อันนี้ละมั้ง หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวเกจะพาไปเดินดูข้างๆตรงนี้นะคะ ว่ามันคืออะไรบ้างปะ อึบ ตรงนี้อัปเกรด break level นะคะ ใช้เงิน 500 ค่ะ แล้วก็อัปเกรดต่างๆ มีอัปเกรด sprain อัปเกรด โอ้เยอะแยะมากมายเลย ไหนดูซิ ตอนนี้เกเหลือเงินอยู่แค่ 200 แล้วนะคะ เพราะว่าเราได้อัปเกรดอะไรขึ้นไปมากมาย งงมากเลยนะคะ อันนี้คือบิวชั้น 2 ห้องที่ 2 นะคะ second room โอ้อลังการมากเลยนะเนี่ยด่านนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองไป Volcanic อีกสักรอบหนึ่งกันละกันนะคะ แล้วก็ลองไปด่านอื่นๆ หลายๆ รอบดู
ได้เลยลองด่านอื่นๆดู
ว้าวอาจจะโอ้โห นี่ไง พอลงตรงกลางปุ๊บนะ ขามันก็จะขาดออกไปเลยตั้งแต่แรกนะคะ มันดีตรงนี้แหละ โอ้ย โอ้โห ตรงนี้ตรงนี้มันตัวติดตรงเนี้ย มันจะไปยังไงอะ เฮ้ย นี่ไงไหลแล้ว อุ้ย40แล้ว คิดว่า50โอ้โห นี่ไง กระโดดตรงกลางนี่มันดีมากนะ แนะนำเลย 70 แล้วค่ะ โอ้โห ไม่เคยขึ้นมาขนาดนี้มาก่อน ว้าว โอ้โห 80 กันเลยทีเดียว เมื่อกี้ 67 นี่คือแบบสูงสุดแล้วนะ นี่เกตแบบสูงสุดมากๆ เลิศนะเลิศ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลอง นี่นะคะ แกซี่ตรงกลาง อีกสักทีหนึ่งมันอาจจะดีก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่เกเชียเปเรงเธอมันอาจจะดีแบล็ก
โอ้โห นี่ไง แต่ว่ากระโดดลงไปปุ๊บแขนขาก็ยังไม่ขาดนะคะ มันอาจจะ โอ้ยนี่ไง หลุดออกไปแล้วค่ะ มันอาจจะขาดก็ได้นะ ใจเย็นๆ โหดูขาดิ หักไปข้างหลังเลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ น่ากลัวมาก ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว 46 49 50 แล้ว อู้ ตรงกลางมันดีตรงนี้แหละ กระโดดตรงกลางนะคะ แนะนำเลยนะคะ ใครอยากเล่นก็กระโดดตรงกลางนะคะ ไอ้เจ็บ 70 โอ้ 70 เลยอ่ะ เงินก็แป๊บเดียวก็ขึ้นมา 750 เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองดูIron Cliff ดู แล้วก็กระโดดตรงกลางแบบแรงๆดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้เนี่ยมันเหมือนว่าตัวมันจะติด ฟึบ โอ้โห นี่ไง นี่ไง ยังไม่มีอะไรหักขาหักไปแล้วนะคะ หนึ่งข้างนะคะ
เอ้ยใจด้วยเอ้ยขาหักอีกแล้ว
โอ้โห เพิ่ง 30 แต่ว่าก็น่าจะเยอะกว่าอันอื่นนะ เพราะจากที่สังเกตนะคะ ตรงอื่นเนี่ย 10 กว่า 17 อะไรอย่างนี้เนาะ ไม่ค่อยเยอะมาก และอันนี้มันเป็นด่านแรกๆด้วยที่เราrespawn แบบไม่ยากมากอะนะ โอเค งั้นขอไป Mudslide ดูแล้วกันนะคะ เริ่มต้นเลย แต่ว่า basic เดี๋ยวเกดว่าคงไม่เอาแล้วแหละ น่าจะน้อย ปัก โอ้โห เมื่อกี้ขาแหกสองข้าง
แล้วช่วยด้วยโอ๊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 ย
อันนี้ดูซิว่าจะเท่ากับ iron ไหม นี่ไงไม่เท่านะ เพราะว่าแรงกระโดดเราไม่เท่ากัน แล้วก็ด่านเล็กหลังๆเนี่ยมันจะได้แบบการหักมากกว่าด้วยนะคะ โอ้โห อลังการมากๆ
งั้นพี่ลิงขอ volcanic อีกรอบได้ไหมอะเกต
ได้โอเค เรา volcanic อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็กระโดด โอ้โห เดี๋ยว ใจเย็น โอ้ยโอ้ยทำไมเป็นงี้ <laughs> คืออะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาหักอะเดี๋ยวนะ ทำไมเราอยู่ท่าเนี้ย เฮ้ย ทุกคน
สวัสดีนะสวัสดี
เฮ้ย ไม่เป็นไรอะคืออะไรอะตรงนี้ อาจจะเกิดเหตุการณ์บั๊กได้นะคะ เฮ้ย มันฮามากพี่เกดบอกเลย โอ้โห ไหลแล้ว มันคือไหลลงไปนะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรเลย โอ๊ย ตลกมากเลยอะ <laughs> อันนี้ฮาฮาอันนี้ฮาจริงอะไรจริงนะคะ แล้วก็ดูดิขามันบิดตลกอะโอ๊ยไม่ไหวแล้วขำ เดี๋ยวนะมันจะไหลลงไปได้ไหม เดี๋ยวนะ ตายแล้ว เฮ้ย ตรงนี้คืออะไร ไม่รู้มองไม่เห็นนะคะ ตัวเลขมันค่อนข้างที่จะแบบโหสีไอ้นี่มาก โอเคค่ะ ยังไงวันนี้เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเกดด้วยนะ วันนี้เกดไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงเนี่ยอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด Subscribe ให้กับพี่ลิงเยอะๆด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายมา
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย